สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มทยอยเก็บของนะ อันที่เราต้องเอาไปกับเสม็ดนะครับ ก็ต้องมี นี่ ป๊อกกี้สองอัน เล สอนนะครับ อันนี้เป็นไม้ติดตัวครับ โอเควันนี้นะครับผมจะพามาเก็บของนะครับก่อนที่จะไปเที่ยวทะเลอันนี้ไม่เกี่ยวเอาไว้บ้าง โอเคครับอันดับแรกเลยนะทุกคน อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็น กระเป๋าแดงนะครับไว้ใส่เล นะป๊อกกี้ นะครับ รสนม เล ใส่แผ่น ส่วนกระเป๋าใบต่อไปที่เราจะใส่ นั่นก็คือกระเป๋าใบสีเหลือง ใส่ไม้ติดตัวแค่อันเดียวเอ้ย ไม่ถึง โอเคครับ เมื่อกี้มันหล่นนะครับเลยจะเก็บ ไม้ติดตัว เกียนเห็นมันหล่นใส่มาก อันนี้เป็นไม้ติดตัว คู่มือ อันนี้เราเป็นเซนเตอร์แพ็ค อันนี้ครับเก็บไปใส่ในกระเป๋าเลยนะขี้เกียจเก็บมันใหญ่มาก โอเคครับ โอเค ใส่ขาตั้งกล้องไปด้วยเผื่อจะได้ เผื่อว่าจะ โอเคนะครับส่วนอันต่อไป อันนี้นะครับใส่ในกระเป๋าใบนี้นะครับ กระเป๋าใบที่สี่ครับ พร้อมกับใส่อันนี้ไปด้วยครับ กระเป๋าใบที่ห้าครับใส่ในสองอัน ส่วนกระเป๋าใบที่หกนะครับจะใส่ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือขาตั้งกล้องเองขาดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นอันนี้นะครับขาตั้งกล้องนะครับ โอเคนะครับ เตรียมไว้ไปเที่ยวครับ กระเป๋าใบนี้นะครับก็ใส่ โอเคนะครับ กระเป๋าใบนี้นะครับใส่ ขนม กับป๊อกกี้ รสนม นะครับ รสนมสามกล่อง ใส่กระเป๋าใบนี้ดีกว่าโอเคครับใส่ยากมาก ส่วนกระเป๋าใบนี้ซื้อตั้งหาก่อนนะว่าจะใส่ยังไงสำหรับแค่นี้นะครับกดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับกระเป๋าใบนี้ก็ใส่โทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ สำหรับแค่นี้กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย